ที่แห่งนี้มีความรัก
ถึงแล้วคอคอดกระ อำเภอกระบุรี
คอย
จังหวัดระนอง
รับรู้และคอยเข้าใจ
นี่คือบริเวณ
แม้
พื้นที่
จะเป็นอย่างไร
ที่มีระยะทาง
ร้อนหรือหนาวแค่ไหน
ระหว่างตะวันออกกับตะวันตก ฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามัน
ก็ไม่สำคัญ
มีความกว้าง
จะเตรียมความรักไว้ให้เธอพัก
ห้าสิบกิโลเมตร มีพื้นที่ห่างจากสหภาพพม่าประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
ความร้อนเรื่องราวที่ไว้วัน และรอยยิ้มที่มาจากใจ เพื่อเพิ่มเติมความสดใส เมื่อไรที่พบกัน
มาถึงแล้วครับคอคอดกระ
ไม่ว่าวันเวลาจะหมุน
อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
จะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน
สถานที่ประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นที่พักที่ให้ความเข้าใจ นานเท่าไรก็จะมีให้กับเธอ อยู่ตรงนี้